การปฏิบัติในกรณีที่ธาตุสี่สงบนิ่ง ถ้าหากธาตุในมหาภูตรูปไม่แสดงอาการใดๆเลย ให้ใช้ปัญญาสัมมาทิฏฐิดูที่ปลายจมูก ให้เห็นลมเข้าออก หรือเห็นสภาวะของวาโยธาตุอยู่อย่างต่อเนื่อง ลมเข้าก็ดี ออกก็ดี การยุบพองที่ท้องก็ดี เรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ผู้ที่รับลมเข้าออกนั้น เป็นเวทนา เป็นความรู้สึก เวทนานี้มีสามอย่าง ความรู้สึกที่ไม่ดี ไม่ชอบ ไม่น่าพอใจ เรียกว่า ทุกขเวทนา หรือโทมนัสสเวทนา ความรู้สึกที่ดี ชอบพอ น่าพอใจ เรียกว่า สุขเวทนา หรือโสมนัสสเวทนา และความรู้สึกเป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ร้าย เรียกว่า อุเบกขาเวทนา นี้เรียกว่า เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ผู้ที่รู้ลมเข้าออกนั้น เป็นมโนวิญญาณธาตุ เรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ให้ใช้วิตกเจตสิกที่เรียกว่า สัมมาสังกัปปะนั้น พิจารณาอาการที่มาปรากฏเหล่านี้ว่า เป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตน และปล่อยวางอัตตาเสีย เรียกว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน